ก็สวัสดีครับในการ Delta Review การรีวิว VCD ศูนย์หนึ่ง นะครับผม Royal Paladin จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
Come back
ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าช่องเราเนี่ยหายไปโคตรนาน
เอ
เพราะว่าติดเรียน
เอ
<laughs> นะครับ ตามนั้นเลย
ครับผม
แล้วก็เป็นอ่ามาทำรีวิวก็ช่วงที่ หกสิบเก้า บาทออกพอดีนะครับผมก็จะพยายามทำให้มันบ่อยๆเนาะซึ่ง หกสิบเก้า บาทนี้เราจะทำแค่ของ Royal Paladin นะครับผมเพราะว่าการ์ดมันดูคุ้มสุดแล้ว
สิ่งที่เราแถมมาจะเป็นอะไรวะเนี่ยเนี่ย
อ่า playmat
เพแมทเออ
ใช่ เล่นได้นะผมก็ซื้อมาหนึ่งกล่องเล่นได้เลย เดี๋ยวขอดู playmat แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเป็น playmat แบบ อ่าคำอธิบายแบบเก่าหรือแบบใหม่ อ๋อ แบบของภาคเก่าแล้วก็มีของแบบภาคใหม่มาด้วย ก็จะบอกว่าเป็นยังไงนะผม ซื้อชุดนี้มาคือเล่นได้เลย
ก็คือศึกษาวิธีอ่านได้เลย
อืม ก็คือแบบว่าไม่ต้องซื้อทีดีครับ ก็ข้างอีกอันนึงก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็แถม อ่า รูปสัญลักษณ์ trigger มาก็จะมีคี draw front heal stand stand นี่เป็นของ อ่า premium format นะผมหรือ standard format ของไทยนะผม ซึ่งตอนนี้แม่งก็ทำแต่พรีเมียม เอ้ยทำแต่วีเรียบร้อย
ครับผม
พอมาพรีเมียมกูโดนทีนะครับผมก็ อ่า เราจะมาเปิดกันเลยนะผมว่าข้างในมีอะไรมั่ง อ่า เราจะเปิดแบบคร่าวๆก่อนเนาะ
ก็เป็นฟอยล์บัตเตอร์เบสสวยๆนะ
เออ Blaster Blade อีกแล้ว อ่า จะมี Blaster Blade ให้นะครับสองใบ อ่ะ skill อะไรแล้วกันเนาะ skill ของ Blaster Blade ครับ ถ้าคุณมี rear guard สี่ใบมากกว่า unit นี้บวกคีแล้วก็ skill ต่อมาคืออันนี้ไอ้ skill บวกคีนี่คือเกิดช่อง van นะผม skill ต่อมาของ Blaster Blade คือ auto van rear เมื่อลง blast หนึ่ง soul หนึ่งยิง rear guard แถวหน้าหนึ่งใบ ซื้อสองกล่องคือ Blaster Blade คุณครบสี่แน่นอน แล้วก็ไปซื้อกับอ่า บี ที ศูนย์ห้าไอ้ วี บี ที ศูนย์ห้า ก็คือเล่นได้เลย ใบต่อมาคือ Alfred Early skill ของ Early คือ auto vanguard เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง call Blaster Blade จากมือหรือจาก soul หนึ่งใบลงมาแล้วใบนั้นจะบวกหมื่นถ้า call ได้จั่วหนึ่งใบ อ่ะ ต่อไปก็เป็นมังกรโง่ไม่ต้องพูดถึงแม่งมีในทีดี
อ่อน
โง่ แล้วก็อันนี้จะเป็นมังกร promo ครับ skill ของมันคือเมื่อโจมตีนำมือหนึ่งใบเข้า soul unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นจนจบ turn เอ้ยจนจบการต่อสู้ ไม่มี gift front นะผมเออลืมพูดถึง อ่า การ์ดที่มีสัญลักษณ์ gift ก็คือเราสามารถเอา gift ลงมาให้กับ circle ได้ผมก็ gift ที่ให้มาก็จะมี force หนึ่งและ force สองเดี๋ยวค่อยอธิบายตอนท้ายแล้วกันนะ force หนึ่งกับ force สองคืออะไร ไว้แค่นี้ก่อนใบต่อมา promo ไว้ได้กับ Blaster โลเบรฟอ่าเซนดิโอล่า skill คือเมื่อ Blaster Blade ของคุณลงสนาม soul blast หนึ่งใบนี้บวกหมื่นจนจบ turn text เกิด one turn นะผมก็ใบนี้ก็เป็น promo นะผมเออลืมบอกไปใบนี้ก็เป็น promo เหมือนกัน ซื้อมานี่ก็คือคุ้มเลยนะครับผม ใบต่อมาครับผม ได้ R Connect Dragon skill คือเมื่อลงสนาม ถ้ามี unit ในแถวต้านกับ unit นี้ soul charge หนึ่ง ถ้า soul charge ติด trigger unit นี้บวก power บวกอ่าบวก power หนึ่งหมื่นจะจบ turn เก่ง เอาไปเล่นกับ soul save ได้ถ้าเกิดคุณมีของอ่า วี บี ดี ศูนย์หนึ่งไป ข้าม อ่ะ ต่อไปครับผม ไฮด็อกบิเดอร์เซรัม skill คือเมื่อลงสนามไฮบีดหนึ่งใบในแถวต้านกับ unit นี้บวกห้าพัน เอาไปเล่นกับสายสรรพสัตว์ครับผมเอาไปกับกันมอพรีเมียมได้ ใบต่อมา วิงกัน อืม art แบบว่า art promo นะผม skill คือใน turn คุณ Blaster Blade ในคอลัมน์เดียวกับ unit นี้บวกห้าพัน อ่ะ ใบที่คนเล่นรอยอนทุกคนตามหา คาวแลนเซอร์กรอมอริส skill คือเมื่อลงสนามนำการ์ดเกรดสองจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบ ไปไว้บนสุดหรือล่างสุดได้ ถ้านำกลับเข้ากองใบนี้บวกหมื่นจะจบ turn แม่งเก่ง เก่งโคตร ใบต่อมาก็เป็นไลเอ็น skill ของไลเอ็นคือเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง โง่ข้ามไป อ่ะ ไอหมานี่โง่ยิ่งกว่า skill คือเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost hit vanguard soul blast หนึ่งดีดมันนี้กลับขึ้นมือ ทำอย่างกับโซรอยอนแม่งเหลือเยอะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ต่อไปก็เป็น พี จี ที ดี โง่ๆครับผมก็ข้ามไปเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวเริ่มกล้าม อืม ไล่ทับจั่ว
ในทับจั่ว
แล้วก็จะอ่า trigger ที่จะให้ก็เป็น คีแปด ดอสี่เป็นดออ่า มากัน แล้วก็ฮิวสี่เป็นฮิวของเอเลน
แต่ละอ่า
อืม ก็ถือว่าชุดนี้ก็เป็นชุดที่ดีครับผม ถ้าเทียบกับคาเงโร่ เอาละเราจะมาพูดถึง gift หนึ่งกับ gift force หนึ่งกับ force สองกันเลย force หนึ่งเทคจะบอกว่า อ่า ใบนี้นะครับผมก็ อ่า เมื่อใบนี้วางอยู่ช่อง van หรือช่อง rear ใน turn ของคุณ unit ที่อยู่ในช่องที่ใบนี้วางไว้อยู่จะบวก power หนึ่งหมื่น วาง stack กันได้ก็อย่างเช่น คุณวางอย่างเงี้ยสองใบสามใบก็จะบวกไปสามหมื่นบาบาบาสองหมื่นสามหมื่นว่าไป ส่วน force สองเหลือเป็นแนวนอน อ่า เมื่อใบนี้วางช่อง van vanguard หรือ rear guard คริพื้นฐานของการ์ดที่วางทับอยู่บนช่องนี้จะกลายเป็นสอง อาทิเช่น อืม เอาอันนี้แล้วกัน early early ลงมาปุ๊บ คริปกติของ early นะครับผม อ่า ตัวนี้จะกลายเป็นหนึ่ง วางทับอันนี้ คริตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสองทันที อ่า แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเอาเฟสตู้เย็น อ่า เดี๋ยวขึ้นภาพให้
นะครับ
skill ของตู้เย็นบอกว่าถ้ามีเอาเฟสใน soul เนี่ย มันจะบวกคริเป็นสองคริแล้วก็ skill ของกิฟมันจะเป็นปรับคริเป็นสองก็จะกลายเป็นคริสามคริ โดยประมาณ
นะครับ
อืม ก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้ก็ ถูกใจในระดับหนึ่ง เพราะว่า หาไอ้นี่ในราคาถูก
ตัวที่ทุกคนตามหา
ใช่ เก่งสุด ส่วนไอ ตัวนี้ สำหรับคนที่อยากเล่นสาย soul save ก็เอาไปเล่นได้เลย แล้วก็ใบนี้อนาคตได้ใช้ถ้าเกิดสมมติตอน มาเจสออก ได้ใช้ก่อนที่ริวาโลจะมา หรือไม่ก็ไม่ก็มา อ่าริวาโลมาก่อน เอ้ยไม่ใช่ เออริวาโลมาก่อน แต่ก็ยังพอได้ใช้อยู่ ส่วนไอ้นี่ ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่ อย่าไปพูดถึงมัน โง่
อืม
ของใช้มีอยู่สามใบนั่นแหละ
แข็ง
เออ ก็ใบนี้ก็อาจจะพอพอได้ใช้ ถ้าเป็นตัวรองของ soul save ถ้าเราไม่ใส่เป็นพารามิเดส แต่ยังไงก็ใส่นั่นแหละพารามิดงพารามิเดสเนี่ย
ภาษา
อืม ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า
มาเร็ว
มันก็เป็นแค่หกสิบเก้าบาทเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้มานานแหละ
นะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาอย่างยาวนานสองสามเดือนได้
ใช่ หายไปนานเพราะว่า อ่า เรียนหนัก แล้วก็ งานเยอะในระดับหนึ่ง
ครับผมไป
ก็ หนึ่งเดือนจะพยายามให้ลงให้ได้ประมาณหนึ่งคลิปโดยประมาณ
นะครับผม
เออเดือนหน้า
อันนี้คือพยายาม
เออ เดือนหน้าธันวานะผม เราก็จะมีคลิป ที ดี ของ Genesis
เย่
ซึ่งกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเปิดสองหรือเปิดสี่ดี เพราะว่าเกียร์โคนิโคก็ต้องใช้
เย่
เสียตังค์เย่
วู้
จะพยายามลงนะครับผมก็ ติดตามได้
ใช่ครับผมนะ
แต่คลิปไฟนี่หาย
หายครับ
ไม่ต้องไม่ต้องตาม ไม่ต้องถามถึงครับ deck review ก็เหมือนกันครับ ว่างๆเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวรีวิวก็น่าจะหายส่วน บี ที อะไรอย่างงี้อ้าวไม่น่าจะมีมั้ง
บี ที นี่ก็ไม่ค่อยน่าจะมีเท่าไหร่เพราะว่า อ่า ช่องอื่นมันทำเยอะแล้วช่องเรามันก็ทำแล้วลงช้าด้วยแต่ประมาณ
ใช่ครับ
ส่วน deck review เนี่ย ช่องเราเนี่ยจะทำเดี๋ยวปักบนและ ถ้าเกิดสมมติว่างก็เดี๋ยวจะทำก็เป็นจะเป็นทั้ง V และพรีเมียม แต่ช่องเราอาจจะเน้นพรีเมียมมากกว่าเพราะว่าเราเป็นคนบ้าพรีเมียม แต่พรีเมียมมีไม่ครบทุก deck นะครับผมก็ อืม ประมาณนั้นแหละ
นะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับการรีวิว ชุดแวนการ์ด หกสิบเก้า บาท Royal Paladin นะครับผม เย้ชอบไหมเอ่ยชอบและแชร์ subscribe ครับชอบ dislike DELTA REVIEW มี Fanpage แต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับผมขึ้นมานะครับผมนะ
ขึ้นมา
ช่องไม่ขยับเพจไม่กระดิกนะครับผม แล้วคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ
เอ้ย มีนิดนึง
มีครับผม
ปีหน้าครับ อ่า ผมไปเห็นใน อ่า กลุ่มซื้อขายครับ บี บี ที ศูนย์หก กำลังจะออกครับ กลางเดือนมกราก็ ราคาแรงนิดนึงนะครับ กล่องละห้าสิบบาท
นะครับผมนะก็สู้ๆครับ
แล้วก็เออปลายเดือนครับ แบ็คดีม
อืม
<laughs> ถามว่าทำไหม ไม่
นะครับผม
เปลืองตังค์ชิบหาย
และคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันวู้